เอาจริงไม่ต้องตั้งก็ได้ยังไงก็ได้
ที่เต็ม
ยังไงก็ได้ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้จริงๆยังไงก็ได้วันนี้
ตอนนี้ที่เต็ม
ข้อดีของวอลแบบนี้คือชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อเสียคือเหงา
มันจะเบื่อเบื่อ
มันจะเหงา
เงา
ขอให้ได้
นี่เลยเงา
ดิงโก้มาเถอะแต่มันจะไม่เหงา ตอนนี้
ดิงโก้มาแก้เหงา
อืม
สิบครั้งก็จะได้หนึ่งคลิก ครั้งก็สองร้อย
นี่เขาก็ยัดมาหมดเลยใช่ไหมไอ้ปีซึมเนี่ย ครบจบ
น่าจะน่าจะหมดเลยแหละผมว่าไม่ก็เกือบหมดเหลือหลักพัน
ฝันเลยอันนี้อันนี้อันนี้ตื่นดีกว่าฮะอันนี้ลงตื่นเถอะ
สามหมื่นกับคนแค่นั้น
ไม่
<laughs>
มันไม่ใช่ Netmarble Netmarble ไม่แต่จะมีแพ็คสามสิบห้าบาท
เข้าเลยนะครับ
แต่เขาก็ใส่มาทีเดียวแล้วเขาก็ไม่อะไรเลยนะมีเราสับไปสับมา
โอเค เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเตรียมเข้าวอลนั่นแล้วนะครับใครยังไม่เข้า เดี๋ยวผมไปต่อเวลาร้านที่เมืองแป๊บนึงเข้า ตอนนี้ตี้ค่อนข้างมั่วๆนิดนึงเดี๋ยวผมออกก่อนแล้วกัน
เอแป๊ต้องทำอะไรมั่งวิ่งไปยึดเสาแล้วก็จบใช่ไหม
ใช่
ใช่ปะ
ชิปยึดเสาจะรีบจบไหมอะ อยากตีบอส
ก็ไม่รู้ฟิล์มจะเอาจะเล่นแบบไหนอะไม่รู้
แล้วจบจบไปเลยเราจะได้ทำอย่างอื่น
จบไปเลย
เดี๋ยวผมบอกแล้วว่า
เออยึดเสาให้มันคูณสองอ่ะทำไงให้มันคูณสองแล้วก็จบ
ผมบอกแล้วว่าทุกคนอยากให้รีบจบไปเลย
เอาเราจะได้ไปตีเกตรู้เรารู้หรอก
เกตเราเราไปเล่นเกตดีกว่า
โอเคอ่ะงั้นก็รีบ
เกตและบอสรอเราอยู่
รีบวิ่งวิ่งวิ่งให้จบจบไปทั้งนั้น นะตามนั้นแหละ ผมเปลี่ยนตัวแป๊บนึง จะเอาตัวนี้ลงวอลเลยมันก็คงไม่ใช่
เฮ้ยเนโรคุงมา
ตั้งตี้พี่หมอกตั้งกันใช่ไหมผมเข้าไป
อ่าเนโรคุงมา
เข้าไปเดี๋ยวเข้า มาวอมาเอารางวัลอย่าอย่าทิ้งวอกันเลยไม่มีหรอกมันเดียวมัน
ไอ้ใครไม่มา เอาอันมาเอาเอาค่ายนั่น
เชอร์
ควอเซอร์ควอเซอร์ก็มา ไลน์เอลเอลกับ
ที่แบงค์อยู่อีกตี้แล้วผมเห็นเห็น
อยู่กับ
กับเอ็กซิ
อยู่กับเช่า
รวม
มไม่มา
กับ อาเนีย
อยู่ตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไร ผมขอเข้าตี้ก่อน เอาแมวขึ้นไปวางบนอีกแล้ว
มีคนขิงมีคนขิงครับมีคนขิง
ไปลอง เดิม เออใช่
ไม่ใช่เราคนขิงมีคนขิง มีคนขิงในช่องในช่องในช่องไลน์แล้วหนึ่ง
โอ้โห มาเป็นตัวงี้เลยเหรอ
มันเป็นตัวงี้แหละ
แล้วมาเยอะด้วย
ผมเลยบอกเลย
นี่ตัวเดียวก็
แบก
ก็ดีใจแล้วนะ
อะไรหรอสามใบ
แบก แบกเขาเขาได้เรือๆแล้วฮะแต่คนแบกไม่ได้เลยเลยนะฮะ
ทำไมเขาได้เลือดกันวะ
เออ เดือดมากเลยอ่ะทุกตัวแน่นๆเดี๋ยว
สามตัวสามใบ
อันนี้เล่นเกมเดียวกันอยู่ปะ
สิบกว่าใบยังไม่ได้สักตัวเลยนะ รอบเนี้ย
ทำไมเขาได้เยอะจังอ่ะ <laughs> เขาได้เยอะจัง
สิบใบ
งงไปเลย
โอ้ยเน็ตเอ
อันนี้จักรวาลเดียวกันใช่ไหม
เอส
ตัวเลยนะ
อย่างอืด
แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ปลอบใจตัวเองว่าเทียนมันไม่ค่อยได้ใช้ช่างมัน
ปลอบใจตัวเอง
ได้ใช้แค่อีเวนต์นี่แหละเอามาบัฟ
เออ น้องฉันก็หมูไฟอย่างน้อยหมูไฟฉันขาดสิบพอแล้ว
ไปโกโก้
อย่าลืมหยิบวัสดุอุปกรณ์ของเราไปด้วยนะฮะ ว่าแต่ผมต้องถือแล้วว่าลืมถือพวกนี้ใช่ไหม
เอ็งถือด้วยเหรอ
อยากถือรั้ว ขอถือรั้ว
กดชิปนี่เห็นไหมรัววาร์ปถ้ากดชิปอะลองกดดูดิ ถือแล้วกดชิปไปดิ
ที่
เห็นไหมรัววาร์ป รัววาร์ป รัวมันเด้งกลับที่เดิม ห้ามกดชิป
ยึดให้หมดเลยครับ
กด skill อะไรก็ไม่ได้ เด้งกลับเลยนะเด้งกลับแบบ
อืม
มุดมุดดินแล้วนะ
อ้าว เดี๋ยวฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันไม่อยู่ห้องวอร์ดบอร์ด
อันนี้ห้องบอสเออมัน มันฝั่งคนละฝั่งกันเพราะเราอยู่ซ้ายกันวันนี้
อ้าวงงมึน เออ
มุมมันเปลี่ยนวันนี้ เราต้องไปข้างบน ห้องบอสอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวนะอ๋อเออว่า
สับสนเหมือนผมเลยใช่ไหม
มึนละชีวิต เออ
<laughs> วิ่งมาหาเสาวับหาย
แล้วกะจะมาเอาบัฟ เอออ้าวทำไมห้องมันโล่ง
มันอยู่อีกฝั่งนึง มันอยู่อีกฝั่งนึง ผมก็หลงเหมือนกัน เพราะว่าก่อนเราวิ่งมาทางนี้ไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่อีกฝั่งนึง เพราะว่าคราวนี้เราประมูลได้ฝั่งซ้ายไง คราวก่อนเราประมูลได้ฝั่งขวา เรียบร้อย หลงทิศแล้ว มีคนยึดให้หมดแล้วเนาะ
ทีมเราบ้านเราเราไม่มีใครยึดเลยบ้านเรา
เอา
ยังไม่คูณสองอีกเหรอ
รั้วยังวับ
ยึดได้หมดเลย
รั้วยังวับเหมือนเดิม
อ๋อเหลือฝั่งบ้านเราโถ ก็คือวิ่งมายึดฝั่งตรงข้ามไม่ยึดฝั่งตัวเองก่อน เรียบร้อย
ไอ้แมวนี้มันปีนมาข้างบนอะแมวใครเนี่ย ซนจริงอะ
อ่ะ โอเค ไป
ไม่วางไม่ได้วะ
ผมไปยืนตรงห้องบอสนะ
ก็มานะ
ถ่ายได้หรือเปล่าวะไม่รู้ไม่เคยลอง
อ่า พี่เขาเอาตัวมาหย่อนไว้โอเค
ได้สิไม่ถ้าเกิดไม่ได้แป๊บจะถ่ายรูปได้ไง
ฮะ หมาย หมายถึงอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่แฟนหาที่ถ่ายรูป
อ๋อ
ว่างไง
ถ่ายดีถ่ายได้เขายังถ่าย ถ่ายตรงไหนดีอะถ่ายรูปคิวตรงนี้ได้ไหมไปหาที่ถ่ายเร็ว
อ้าวเขาเริ่มแล้วเหรอเริ่มเริ่มวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เร็วเร็วมีเวลาถ่ายรูปอีก
เนี่ยได้ back
แปดพัน แต้ม
เราได้ background แล้ว
ตรงนี้ไหมแคบดีวาร์ปนี้
อ๋อ
แมวอยู่ไหนเราจะเอาแมวไปทิ้งไว้ข้างบน
ไหนดูซิ กล้องสวยไหม ตรงไหนสวยบ้าง พาไปถ่ายรูปหน่อย
สะพาน
สะพานตรงไหนอะ
สะพานสะพาน สะพานไอ้จุดแรกเลยอ่ะ
จุดแรกเลยเหรอ
จุดหน้าหน้า
ไปถึงหน้าประตูทางเข้าเราอะเหรอ
หน้าห้อง
ไม่ต่างกันอยู่สะพานไหนก็ได้ ฝั่งเราก็ได
เออมันก็มุมมุมเห้มือนกันนะ ถ่ายกับลูกโลกไงเหรอลูกโลกกลางไหมเออถ่ายตรงกลางเลยไหม
สะพานกลาง
เหยียบเหยียบเอางี้ดีกว่าครับเหยียบบนพื้นสีฟ้าของลูกโลกหน้า
เออดีไหมดีไหม
เป็นเนี่ยหันหน้าไปทางเดียวกัน
มา
ตอนเนี้ยเหรอ
เหยียบเป็น
รวมตัวครับ
เออเหยียบบนพื้นสีฟ้าแล้วหันหน้าไปทางเดียวกันเอาเปล่าหน้าหน้าหน้าบ้านเขาเลย
อ๋อเนี่ยเหรอโอเค
เหยียบตรงไหน
หน้าไปทางเดียวกัน
ไหน
เหยียบพื้นฟ้าเป็นวงกลมเลย
อ่ะใครจะไปหยิบปูนเนี่ยใครจะไปถือรั้วอะไรก็เอาแต่ไปเอ้ยเอารั้วมาตั้งดีไหมรั้วอยู่ไหน ขอรั้วหน่อยขอรั้วหน่อยรั้วอยู่ไหนบ้าง
ขโมยรั้ว
ขโมยรั้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาทำเดินวงกลมเขาทำยังไงวะ
ขโมยรั้วเราจะขโมยรั้ว
ที่เขาทำค่อยๆเดินเขาทำยังไงวะ
อ่ะอยู่ตรงนี้ก็หมดเลยเหรอ
เจอวันซีเจอบนนี้เนี่ย
อ๋อจะถ่ายหน้าบ้านเขาแทนเหรอ เอารั้วมา อย่าไปปิดเขาอย่างนั้นนี่
เอาคนเนี้ยมาเสิร์ฟ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลยครับไปในห้องตรงกลางเลยตามผมมาเลยครับ ถ่ายรูปหน่อย ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
น่ารักดี
ไปห้องในไปห้องใน กลางแมปกลางแมป มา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 
เร็วเร็วเร็วจะห้าพันแล้ว
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้ถ่าย เอาเราตั้งนี้เลย
หันหน้าไปหาบ้านคู่ต่อสู้นะครับใช่ป่ะ
เดี๋ยวสิเอาเอาไว้ตรงกลางสิเอาไว้ตรงเอา
วางไงดีอ่ะพี่วางก่อนดิผมวางตามอ่ะ
หรือหันหน้าไปทางไหน
มาเดี๋ยวแค่นี้อ่ะ
อย่างนี้อ่ะอย่างนี้อ่ะ
เบี้ยวอ่ะเดี๋ยวอะไร
เบี้ยวอ่ะ ปรากฏวางรั้วไม่ได้ถ่ายหมดเวลาก่อน
เดี๋ยวนะขอกลับก่อนนะใจเย็น อ่ะ
โอ้ยแมวหลับกันเพียบ
เพื่อวาง
นอนหลับกูกันเป็นแถว
วางด้วย
วางมันก็ได้พี่สงครามมันไม่ไม่ไม่สวยงามหรอกมันต้องเบี้ยวอยู่แล้ว
ไอ้อ้วนเอ้ย
มาถ่ายรูปกัน
เอาเร็วจะหกพันแล้ว
เร็วหกพันแล้ว อ่ะทุกคนชีส
ไปยืนแล้วไปยืนแล้วไปยืนแล้ว
โอ้กล้องมันมุมมันไม่ได้มากเลยอ่ะเดี๋ยวนะ ไกลเวอร์
กำแพงมาเอามาบังเราไหม
รั้วมาบังเราเออหนักกว่าเดิมอีกเอาไปเก็บเถอะ เอารั้วบังทำไมเอาไว้ข้างหลังดีกว่ามั้งถ้างั้น ตั้งไปกองหลังดีกว่า
หันหน้าไปไหน
มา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 
ทันไหมเฮ้ยเหลือนิดเดียวเนี่ย
เอาเจ็ดพันแล้ว
เย่ มามามา
ฝั่งเฮลิออสเขาก็คงแบบว่าอีพวกนี้ทำอะไรกันวิ่งไปวิ่งกันไปวิ่งกันมา
ชวนเขามาถ่ายรูปเลยมาถ่ายรูปกัน
ค้าง
อย่าเผลอก็รับโง่นะ
ออโต้ไว้
ต้องบอกทุกคนว่ากดห้ามไม่มีไม่มีกฎโจมตี
และแม่มันมายืนบังหน้าฉันทำไมเนี่ย
ยกเลิกโจมตีแล้วมาถ่ายรูปกัน
ยังไงบอกว่า บอกใน area มาถ่ายรูปกัน
ยี่
อ่ะบอกใครแล้ว ห้ามใครกด skill นะมันตายเลยนะคนเยอะ ทันไหมนะ ถ้าทันก็มาถ่ายถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรเพิ่งบอกเพิ่งนึกได้ ไม่เป็นไรมีโอกาสเตรียมมันอีกหลายวอลถ้าพี่เขาอยู่อ่ะเผื่อบางทีเขาไม่อยู่จอได้ไงเขาอาจจะมาทิ้งไว้เฉยก็ได้
เอาจะเก้าพันแล้วจะถ่ายบ่
ผมถ่ายไปแล้วผมแอบถ่ายไปแล้วใครถ่ายได้ถ่ายไปเลยฮะขอรูปหลายๆมุมหน่อย
โอเค โอเค
ผมไปยืนข้างหลัง
อุตส่าห์อัดคลิปเป็นไม่ได้ใช้มาแล้วตู
มายืนข้างหน้ามาถ่ายก็ได้ ข้ามมาเดินไปเดินมา เย้
แล้วคนที่มาดูการถ่ายทอดก็จะงงๆว่าไอ้กิวบ้าทำอะไร
บอสเกิด
คืออะไร
บอสเกิดบอสเกิดไปถ่ายกับบอสไหม
มาไม่ทันแล้วแหละ
ไอ้ ตีไปตีบอสตีบอส
ไม่น่า
บอสเกิด
ไม่น่าทันแล้วล่ะ
ขอถ่ายรูปบอสได้ไหมเออ
ไป ไปตากล้องไปเร็วตากล้องไปเร็วเข้าเร็ว
เฮ้ยถ่ายรูปบอสถ่ายรูปบอสก่อน
เก้าหก
ตากล้องไปเร็ว
ทันนะอาจจะทันนะบอสอ่ะ
เจ็ด
เออหันหลังเอาหันหลังแล้วก็
ไม่ทันแล้วเว้ย
แปด
แอบเซลฟี่กับบอสไปทิ้งแล้ว
แล้วก็เก๊กเก๋าอย่าไปเชี่ยบอสกระทืบ
เก้า
บอสโอ้โหบอสเอาใหญ่เลย
ห้าแปด ศูนย์
โอเค
โอ้โห
ครับขอบคุณครับระเบียบเดิมนะครับ
เรามากี่คนครับเรามากี่คนเช็คดิ
เช็คเช็คเช็คครับต้องเช็ค หนึ่งสองสาม
สนุกเพราะอะไรครับวันนี้ ได้สู้ได้ได้สู้อย่างสูสีไม่ได้ถ่ายรูปใช่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ให้ประมูลก่อน
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
บัฟเฟตเป็นไงบ้าง
ว่าแล้วใช่มันทายผล
สามเอ็ด สามสิบสองคนครับ
ช่างมันเถอะ
เออว่ะ ลืมทายผล
โอ
ช่างมันเถอะ
โอ้
จริงเหร้อ
ทายผล
ฮานาปี้โร
เอาไปแล้ว
สบายเลยบัฟ
เอาเริ่มทายผลแล้วได้ดิงโก้แน่นอน
เออแต่ได้ดิงโก้แน่นอน
บัฟเฟตเข้า บัฟเฟตเข้ามาน้อยเหรอวันนี้
คนเขาน้อย
เฟดเขามีน้อยอยู่แล้วครับ
บัฟเฟตเขามีคนไม่เยอะครับบัฟเฟตบัฟเฟตตอนนี้กระจายคน
ใช้คำว่ามาน้อย
สิบสองคน
มาเยอะ
อัปเฟดเขาออนอยู่แค่สองตี้เองอะบอลที่แล้วอะ
สิบสองคนโอ้
ตี้เอง
my god
บอลล่าสุดเขาอะ
มา
ยิมนูนมีตั้งยี่สิบห้า
เรียนเชิญประมูลครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู เฉพาะคนยังไม่มีเหมือนเดิมนะกดได้เลยลุย
กูลูกพ่อ
เชิญครับเชิญ
เลยสู้ๆเราจะสู้ไปด้วยกัน
สองตัวเหมือนเดิม
สีดำเนี่ยสีดำเนี่ยมีคนเอาไหมเนี่ย
ส่วนผมมาเพื่อกดสมุด
สมุดเราไม่ยังการได้เลยอะ เอาไปแลก
เราต้องการสมุดไม้อีกเล่มเดียวเท่านั้น
เอาไปขายต่อก็ไม่ได้
ไม่ได้สักที
รู้สึก Relic Sale เล่มนี้จะเป็น Relic Sale เล่มที่สองเปล่าวะเนี่ย หรือเปล่าไม่แน่ใจ ดิงโก้เดี๋ยวมาเช็คพรุ่งนี้เช้านะครับ โอเคเรียบร้อยวอลเรียบร้อยแยกย้ายได้เลย
ใครยังไม่ได้ดิงโก้นะฮะซื้ออาหารดิงโก้ไปรอก่อนได้ไม่เน่าไม่เสียนะครับ
อีสี่
แค่บูด
วิหารไฟชั้นสี่
แค่ดูแล้วมันช้ำใจนั่นเอง
ใช่ผมซื้อไว้ก็สภาพแต่กันแหละซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อนมันต้องใช้นะ เดี๋ยวตอนมันมาแล้วไม่มีอาหารมันจะเศร้าๆหน่อยซื้อไว้ก่อนก็ได้ครับ
เกิน เกินแล้วอะตอนนี้ซื้อมาเกิน
สักสี่ร้อยก็น่าจะพอแล้วมั้งผมซื้อมันตอนกดไปเยอะมากเลยอ่ะ
อืม อืม
เฮ้ยไปดูนี่ไปดูนี่คู่แข่งเราไปตีกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปวิ่ง
ใช่ยังมีใครตีอยู่วะ
ไปตี ไปตีเกตเล่นแล้ว เดี๋ยวเขาวิ่งให้ไปตีนะ
คู่แข่งเราอะ
มีคู่เดียวที่ยังไม่จบคู่วอลมองเกอร์เว้ยคู่วอลมองเกอร์เป็นไงวะแอบไปส่องก่อน
เอาไปพี่เอ็นนะ เอ็นเอ็นก็ตีดิ
รอตีบอสจ้า
เขาเป็น
แล้วผมทายวอลมองเกอร์
เขาเป็นวอลเดทรอยเยอร์กากาตีใครทันวะเนี่ย
สูงกว่า โอ้ยคู่คู่วอลมองเกอร์อินดิชั่นนี่สูสีมาก
รอรอตีบอส
สูสีเลยอ่ะ เอาว่ะสูสีว่ะ
ตีสู ตีสู
จำนวนคนของวอลมองเกอร์ยี่สิบเก้าอิกนิชั่นยี่สิบแปดโว้
แม่มันไม่ช่วยจริงหรอ วิ่งตามมาเลยอยู่จุดพอดี
สู้ๆนะสองตัวเป็นกำลังใจให้ครับ
สวัสดีครับผมผู้นำครับวันนี้นะ
คราวนี้จะเป็นของใครเนาะ
กันเพนทีเหอะ
<laughs>
อัดสมุดเข้าไป
มาขนาดนี้แล้วลาแมก็ต้องได้แหม
เพราะผมนะครับจะทำการยิงในระยะ
แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนตอนที่ประมูลเนี่ยรายชื่อมันจะเริ่มแบบคนวนๆจะเริ่มได้เรื่อยๆแล้ว เหลือไม่กี่คนแล้วแสดงว่ามันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วแหละ ผัดๆกัน
เลือกได้เลยดีกว่าเอา Imagine เลยเนี่ยสติกเกอร์ไหนดีนะ
สติกเกอร์เลือกครับ อุ้ยอินิชั่นนำเว้ยนำหน่อยนึงเอาว่ะ ชิปว่ะคู่นี้สูสีจัดเลย เสาซ้ายไม่มีคนยึด โอ้โหสองเก็บหนึ่งเก็บสองเย็ดเข้
เอ๊ะทำไมบอสไปเกิดที่วะอ๋อ นู่นไงเหลืออยู่ตวง อืม
มาแล้วมาแล้ววอลมองมาเติมแล้ว อินิชั่นโอ้อินิชั่นหมดเลยดีกว่า โอ้ ห้าหนึ่งหกหนึ่งว้าว
จำนวนพอๆกันเลยป่ะ
ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าครับ
อ๋อสูสีได้เลย
สีมากยังไม่จบยังเพิ่งห้าพันเอง
เดือดเดือด
จะเจอกับเราก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
วอลมองเกอร์ยี่สิบเก้าอินิชั่นยี่สิบแปดอินิชั่นคนน้อยกว่าแต่นำนะตอนนี้นำอยู่สามร้อย ตอนนี้เขายึดโซนได้มากกว่า
หนึ่งคนหนึ่งคนไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับไม่ไม่น่าจะเห็นผลเท่าไหร่
อินิชั่นเคยวอลกับเราเมื่อวอลที่แล้วอยู่ ก็
อะไรวะเนี่ย
ก็เขาก็ตึง
มีส
เฮ้ยเหรอ
อยู่นะเก่งอยู่เก่งอยู่
ตาร์ทคิดกับเราด้วย
ผิดคาดเนาะ
เฮ้ยเราเคยเวิร์กกับอินิชั่นเลยเหรอ
คู่นี้น่าจะหักปากกาเซียนดูแล้ว ถ้ายังไม่สามารถเอาโซนคืนมาได้น่าจะแย่เท่านี้ สถานการณ์
นับจำนวนนี่ดีกว่ากำแพง
จำนวนคนฆ่าไปกองอยู่ตรงฝั่ง Ignition หมดนำห้าร้อยแล้ว
กำแพงใครแตกมากกว่ากัน
นะ
เกมยาวนี่กำแพงใครแตกมากกว่าก็ซวยไปอะ
ตอนนี้เท่าที่ผมมองผมไม่เห็นกำแพงเลยเห็นแค่อันหนึ่ง สองอันสามอันโอ้ปิดกลางห้องนี่หว่า ห้องกลางเป็นของสีแดงอ่ะ เป็นของ Ignition คือถ้าเข้ากลางไม่ได้นี่น่าจะลำบากอะดูแล้ว วอลมองต้องดันเข้ากลางให้ได้ตอนนี้ ต้องยอมเก็บแล้วก็ดันเข้ากลางให้ได้อะ ไม่งั้นแต้มห่างเรื่อยๆเลย
รู้นะ
กลางไม่มีคนเลย ห่างแล้วเริ่มทิ้งห่างแล้ว Center is heart of the war นำพัน
น้องว่าไงนะ เหรอ ช่างมันเถอะ น้องก็มาตีเกตให้เขาเร็วๆเขาว้าไปแล้ว
เดี๋ยวไปดู top kill สิของวอล คนพอๆกันเลยนะแต่ให้ความรู้สึกว่า Ignition เล่นเล่นเป็นระบบมากอ่ะ ส่วนวอลมองเหมือนทยอยออกมาทีละคนแล้วเหมือนป่า
เอ๊ะ Ignition เว้นเป็นระบบมากกว่าแล้วทำไมไม่ค่อยสูสีกับเราเลยอ่ะ
แหมแต่ <laughs> เรา
จำนวน
เราฟาดไปสามสิบหกวอลก่อน เขายี่สิบหกมั้ง
อ๋อ ปริมาณนั่นเอง
ปริมาณปริมาณ
ดูปริมาณซะก่อน
Ignition คูณสองแบบหนึ่งละอ่ะไม่คูณละ เออเขาออกพร้อมกันจะทีเนี่ยเดี๋ยวผมว่ามันควรจะทำมาตั้งนาน มันต้องออกพร้อมกัน เออเออเออยึดกลางหน่อยยึดกลางหน่อยเข้ากลางหน่อยดิ
สงสัยหมดแต่วอกันมั้งเนี่ย
มันไม่สูสีแล้วเนี่ยถ้าไม่เข้ากลางหรือหรือเขาปล่อยแล้ววะ
ไม่มีคนมาตี ประตูเลย
ห่างแล้วอะเจ็ดพันกับห้าพัน
เออ จะตีบอสเสร็จเดี๋ยวฝากแฟนผมล่าประตูกาไล่เก็บเด็กด้วยนะ เดี๋ยวผมค่อยไล่ตีพรุ่งนี้เช้าเช้า ดีกับแลกของ เดี๋ยววันอังคารเดี๋ยวจะเก็บตกอีกรอบนึงมั้งรู้สึกเดี๋ยวดูก่อนจะเก็บตกเกตเอแม่มดให้อีกรอบนึง
วางคำวันสุดท้ายแล้วว่าพยายามรีบๆหาลงแล้วก็
ใช่
กันลงแล้วก็วางคานเก็บกลาง เสี่ยงมากเสี่ยงที่ลงล่าง
โอ้ ยทำไมมึงไม่ช่วยกูตี
ศาลเจ้าสู้สู้พระเจ้าสู้สู้
ห่างแล้วอะเลิกดูเลิกดูดีกว่า
จะเอาลง
ผลแพ้ชนะมันมันออกแล้ว ห้าพันกับแปดพันห่างแล้ว
เอาลงมาโดดมันหมด เหมือนเลยท่านอนเหมือนกันเป๊ะ
เดี๋ยวผมตั้งตี้รอแล้วกันเนาะทั้งเอ่อ ทั้งเอ่อ อะไรนะ
ฟิลบอส
ฟิลบอส
ฟิลบอสฟิลบอส
สมองช้าแล้ว เอฟ บี and ดี จี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมปิดลืมปิด ลืมปิด for Q ตั้งใหม่